พี่น้องตอนนี้นะคะพลอยจอดซื้อของบิ๊กซีเสร็จแล้วนะคะเนาะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนถึงในหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อย่าโฟกัสสิวพลอยนะ <laughs> ทุกคนเป็นสิวฮอร์โมนไปค่ะพี่น้อง ถึงหมู่บ้านแล้วจ้า บ้านห้วย นี่เนอะพี่น้องค่ะ ถึงหมู่บ้านแล้วจ้า นี่จ้ะไปกันต่อค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้เบสเห็นบรรยากาศคอนกรีตนะคะทุกคนคอนกรีตที่บ้านพลอยเองเนาะค่ะเนาะมาถึงตอนประมาณบ่าย 3 บ่าย 37 นาทีค่ะ ประมาณนั้นแล้วก็แวะบิ๊กซีเนาะค่ะนี่ แวะบิ๊กซีซื้อของพวกเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ทำกาแฟพรุ่งนี้ แล้วก็ขนมให้เด็กๆนิดๆหน่อยๆนี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ พี่น้อง คอนกรีตนะคะ จะเป็นยังไง คิดถึงบ้านพี่น้อง
คิดถึงบ้าน
บรรยากาศเดิมๆบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยเด้อพี่น้องนี่ค่ะบรรยากาศเดิมๆของเรากลับมาแล้วค่ะ กลับเข้าสู่ normal mode นะคะ โหมดปกติเนาะพี่น้อง
อ่าก็ new concrete
อู้อันนี้แฟนขับเข้าบ้านนะพี่น้อง ไปเลยอู้ยพี่น้อง เห็นปะ
สวย
สวยไหม
สวย
ป้าดพี่น้อง บ้านข่อยคอนกรีต
ว้าว
นี่พี่น้องรถสเวนแตนบ่ไปเลยพี่น้อง
Yeah. ตึ๊ดตึ๊ด
เอออุ้ยพี่น้องค่ะคอนกรีตคอนกรีต
My concrete here.
ตื่นเต้นเด้พี่น้อง ตื่นเต้นคอนกรีตอันซอยนั้นบ่ได้แต่ว่าซอยพ่อยได้เด้พี่น้องค่ะเออนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปค่ะ พี่น้องปังไปสุภูสุคนโนโนปะโกมอนิดหน่อย
อ่า
<laughs> ปาดพี่น้องคิดฮอดบ้านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยฮันนี้ก็ stop
ทิ้งเลยทิ้งของเล่นเลย
ฮะ
Cannot see much this.
ถึงบ้านจ้าฮันนี่
จ้า
ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคนกำลังเก็บของนะคะ เก็บของไปพี่น้อง นี่ ถึงบ้านแล้วจ้า พ่อเอาต้นคริสต์มาสมาวางไว้แล้วนะทุกคน โอ้โห คลีนมากเลย ผู้ใดเอาเหล่ามาไว้ นี่จ้าพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง บักฮุ้งแม่ พี่น้องบักฮุ้ง โอ้โห
Nej.
นายไหม
มันล้ม Look.
พี่น้องป๊าดทุกคน บักฮุ้งแม่พี่น้องป๊าด อุ้ยอิหยังล่ะ พี่น้องดู โอ้ยต้นอันนี้ ตอนแรกมันเหมือนจะตายนะทุกคนมันไม่ได้ ตาย
And these are very long.
โอ้ โห
A lot of these coming.
Bird Paradise ทุกคนเป็นร่มให้ได้แล้วค่ะ ป๊าดร่มรื่นเนาะ พี่น้อง โอ้โห บักฮุงพี่น้อง ป๊าด ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน ถึงบ้านแล้ว สะอาดสะอาดค่ะพี่น้องนี่ อ้าวมาพี่น้องคะ อันนี้ห้องที่พลอยนอนนี่ สาธุ หลวงปู่ นี่ค่ะพี่น้อง วิวสวยงามตามท้องเรื่อง
We need to take this off now. We can open this, no need air.
มาค่ะพี่น้องค่ะมาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะบรรยากาศเก่าๆได้กลับขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะพลอยมาถึงบุรีรัมย์ตั้งแต่บ่าย 3ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมง6 โมงแล้วค่ะทุกคนก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับโตพลอยแล้วนี่โอ้ยมาถึงบ้านคือก่อนค่ำนี่คือดีใจมากๆทุกคนเพราะว่าเรามาถึงแล้วเราก็ได้แบบบรรยากาศดีๆเนาะ4-5 โมงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะพลอยก็เลยไปเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะแล้วก็เย็นนี้นะคะจะมีกินข้าวกับญาติๆพี่น้องค่ะนิดๆน้อยๆจ้าพี่น้องจ้าก็ไปชมบรรยากาศกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศเก่าๆได้กลับมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องค่ะต้มเนื้อมีพะแนงเนื้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีพะแนงปลาเนาะค่ะเนาะป่ะพี่น้องค่ะไปชมบรรยากาศอยู่บ้านพลอยกันเลยจ้า <laughs> สำหรับบรรยากาศมื้อแรกที่มาถึงบ้านเนาะค่ะเนาะก็อยู่กับพี่กับน้องค่ะ กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะเนาะก็มีการผิงไฟนั่งนะคะชิลๆ relax กันไปค่ะทุกคนค่ะกินข้าวกินน้ำนิดๆน้อยๆพบปะพูดคุยนะคะ มาถึงมื้อนี้ก็ถือว่าไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าขับรถแค่ 3 ชั่วโมงนิดๆเองค่ะ ทุกคนค่ะก็ค่อยๆมาเนาะค่ะเนาะถึงบ้านก็ประมาณบ่าย 3มาถึงแล้วพี่น้องก็นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสามีก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะคิดฮอดกันหลายจ้านี่แหละค่ะอุ้ยบุรีรัมย์หนาวแฮงพี่น้องหนาวจนได้ผิงไฟนะทุกคนค่ะมันหนาวมากเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะอย่าไปโฟกัสอัดขวดเขียวๆน้ำเก๊กฮวยเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ให้สำบายสำบายค่ะ relax ไปค่ะพี่น้องค่ะเด็กน้อยเด็กเรากะ <laughs> ลูกหลานกะหลายซะเหลือเกินพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะมื้อนึงกับพลอยเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็พลอยก็จะอัปเดตอยู่ที่บ้านนะคะ ให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านก็คือเก่าแหละค่ะพี่น้องคะกลับเข้าสู่โหมดเดิมก็คือจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ผ่านช่อง PloyJay Story หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ happy เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจได้อยู่หน้าจอทุกทุกคนไปนานๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้มาแชร์เรื่องราวแบบนี้ผ่านช่อง PloyJay Story ให้ทุกคนได้ชมกันเด้อแม่เด้อสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้าบ๊ายบาย